โอเค สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ ที่มาฟังการวางแผนเทรดประจำวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2569 กันนะครับ พี่ๆคนไหนมาแล้วก็อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์นะครับ แล้วก็กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ Miracle Trade Academy ด้วยนะครับ สวัสดีพี่เกนะครับ FC อันดับ 1 ก็ ยังคงอันดับ 1 เหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ <laughs> โอเค เป็นไงบ้างครับ เมื่อวันพุธใช่ไหมผมมาวางแผนให้แล้วก็ ชุดนี้ใช่ไหมครับ ก็ได้น่าจะได้เล่น buy กันขึ้นมาใช่ไหม น่าจะได้ buy แหละเดานะ เนี่ย เห็นไหมครับว่าตรงนี้พอมันขึ้นมาเสร็จปุ๊บมันก็ย่อย่อแล้วก็มาต่อนะครับ แล้วก็ขึ้นมาติดที่บริเวณ กลุ่มของ supply บริเวณตรงนี้แล้วก็เกิดการทุบตัวลงมานะครับ ก็สรุปสั้นๆนะครับว่าใน 2 วันที่ผ่านมาเนี่ยมันก็เกิดการ sideway นั่นแหละทุกคนราคามันแทบจะไม่ไปไหนเลยนะมันเกิดการ sideway ในกรอบ นะครับ ก็ เล่นตามโครงสร้างเล่นตาม confirm ไปเรื่อยๆก็น่าจะทำกำไรได้นะครับ ส่วนของเมื่อวานนะครับ เมื่อวานเนี่ยก็จะมีจุดเข้าเทรดอยู่ ที่มันชัดใช่ไหมที่มันชัดเนี่ยจะเป็นจุดเข้าเทรดตรงนี้นะครับของ time frame 5 นาทีที่ราคานะครับมันเกิดการเคลียร์ liquidity ตรงนี้ใช่ไหม เนี่ย ตรงนี้เป็น liquidity ที่ อันนี้ตรงนี้เป็น liquidity ที่ราคามันมาเคลียร์ใช่ไหมครับพอเคลียร์เสร็จปุ๊บทุกคนผมอยากให้ดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับพอเคลียร์เสร็จปุ๊บใน time frame 1 นาทีเนี่ยมันเกิดการสร้าง confirm ฝั่ง buy นะครับ นี่มันเกิดการสร้าง confirm ฝั่ง buy เราสามารถที่จะ buy จากชุดนี้ขึ้นไปได้หนึ่งรอบ นะครับถ้าหากว่าใครยังไม่มั่นใจสำหรับชุดนี้นะครับมันก็ยังมี confirm ฝั่ง buy เนี่ยครั้งที่2นะครับอยู่บริเวณตรงนี้อีกคือครั้งที่2เนี่ยสร้างเป็น QM rate ด้วยนะทุกคน เห็นไหม สร้างเป็น QM rate ด้วยนะ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับก็จังหวะนี้เนี่ยเป็นจุดที่ค่อนข้างสวยทั้งเป็น demand ของ time frame 5 นาทีนะครับแล้วก็ QM buy ภาพใหญ่ของ time frame 1 นาที แล้วก็ QM ซ้อน QM พร้อมด้วยมีโครงสร้างQM rate ที่มี liquidity ตรงนี้นะครับ เกิดการเคลียร์แล้วก็ขึ้นไปเลยนะครับ อันนี้ก็สามารถที่จะ buy ได้ทั้ง 2 จุดเลยนะครับ ก็เป็นจุดที่สวยใน 1 จุด นะครับ ใครได้มาก็ยินดีด้วยนะครับ ทีนี้ แล้วก็ข้างบนตรงนี้นะครับ มันเกิดการขึ้นไปชนกับบริเวณ supply ของ time frame 1 ชั่วโมง นะครับ มันจะเป็น supply ก้อนนี้ผมไม่มั่นใจนะว่าพี่แหม่ม ได้ให้เอาไว้หรือเปล่านะครับ มันเกิดจากการเคลียร์ liquidity ตรงนี้เห็นไหมทุกคน มันเกิดการเคลียร์เสร็จปุ๊บนะครับเนี่ยเคลียร์เส้นสีม่วงเสร็จปุ๊บแล้วมันก็รูดไส้ลงมาเลย นะครับพอรูดไส้แบบนี้มันเป็นโครงสร้างของ time frame 1 ชั่วโมงใช่ไหมครับ เราสามารถที่จะไปดู confirm หรือว่าจุดเข้าเทรดเนี่ยใน time frame 15 นาทีหรือ time frame 5 นาทีได้นะครับ ทีนี้ผมขอพามาดูที่ 5 นาทีเลย 5 นาทีเนี่ยต้องบอกเลยว่าจุดตรงนี้นะครับ เราจะยังไม่ได้เข้า sell ทุกคน เราจะต้องให้ 5 นาทีเนี่ยมันสร้างโครงสร้าง sell นะครับก็คือบริเวณตรงนี้จะมีคนconfirm ฝั่ง sell ลงมานะครับ เหมือนเดิมเลยครับ เกิดการเคลียร์ liquidity ครับ เคลียร์ liquidity เสร็จปุ๊บรูดไส้ลงมาแล้วก็ไปเลย ใครรอ confirm ใน time frame 1 นาทีอีกรอบเนี่ย ตรงเนี้ยไม่ติด นะครับ มาไม่ถึงด้วย แล้วก็ถ้าคนปกติรอน่าจะรอกันตรงนี้ใช่ไหมอ่ะรอ sell กันตรงนี้ก็มาไม่ถึงนะครับ ก็น่าจะตกรถกัน แต่ว่าถามว่าเราเป็นสาย confirm สาย multi time frame อยู่แล้วนะครับ เราจะเทรดกันยังไงใช่ไหม อันดับแรกเนี่ย ทุกคนดูนะ ตอนมันเคลียร์ของ time frame 1 นาที เคลียร์เสร็จปุ๊บ นะครับ ตรงนี้เกิดการทุบตัวลงมา ทุบตัวลงมาก็เกิดโครงสร้าง QM sell ครับ เราสามารถที่จะ sell ได้ตั้งแต่จังหวะนี้เลย อ่ะ นี่จังหวะนี้อาจจะเป็นจุดที่เราจะ sell ได้ นะครับ ก็แทบจะได้แบบ ปลายไส้ข้างบนมาเลยอ่ะทุกคน อันนี้ก็ลองไปแกะดูนะ 1 ชั่วโมงเคลียร์เสร็จปุ๊บ 1 นาทีนะครับ สร้าง confirm ฝั่ง sell ลงมาอีกก็สามารถที่จะทุบ sell จากตรงนี้ลงมาได้เลย นะครับ สวัสดีพี่ดาวด้วยนะครับ แล้วก็สวัสดีพี่ๆทั้งหลายๆคนด้วยนะครับ <laughs> โอเคครับ ก็เดี๋ยวเรามาวางแผนวันนี้กันนะครับ ว่าวันนี้เราจะทำยังไงกันดีนะครับ เมื่อราคามันอยู่ในกรอบตรงนี้ใช่ไหม demand supply ตรงนี้ผมยังเอาไว้เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่า ราคามันเกิดการ sideway ทุกคน <laughs> ราคามันเกิดการ sideway ครับ ไม่ไปไหนเลย ราคาอยู่ในกรอบตรงนี้นะครับ ยัง วิ่งอยู่ในกรอบไม่มีการดีดตัวออกจากกรอบตรงนี้เลยนะบ่งบอกถึงการที่บริเวณตรงนี้ไม่มีรายใหญ่นะครับ พอตรงนี้มันไม่มีรายใหญ่เสร็จปุ๊บเนี่ย มันจะมีแค่กลุ่มของรายย่อยที่ลงไปเล่นในตลาด มันก็เลยเกิดเห็นไหม เนี่ยมีไส้บน มีไส้ล่าง ไส้บน ไส้ล่าง ไส้บน ไส้ล่างเรื่อยๆนะครับ มันเป็นพฤติกรรมของรายย่อยที่เกิดการต่อสู้กันอยู่ในบริเวณกรอบตรงนี้นะครับ ทีเนี้ย ใน time frame 4 ชั่วโมงเนี่ยถามว่าเราจะรออะไรนะครับ ตรงนี้มันเกิดการแฝงด้วยโครงสร้าง QM rate สวัสดีพี่แอนด้วยนะครับ ตรงนี้มีโครงสร้าง QM rate ขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นแล้วพอเป็น QM rate เนี่ยเรากาง Fibo รอเลยทุกคน เราจะเห็นว่าตรงนี้มีค่า Fibo 38.2 นะครับ แล้วก็ 50% กับ 61.8 เนี่ยจะอยู่ที่บริเวณ2 demand ข้างล่างตรงนี้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นนะครับจุดที่เราจะรอเข้าเทรดเนี่ย demand ก้อนนี้เราก็รอเข้าเทรดได้ แล้วก็2 demand ข้างล่างตรงนี้เรารอเข้าเทรดได้เช่นเดียวกันนะครับถ้าราคาลงมาใน time frame 4 ชั่วโมง 2 จุดนี้จะเป็นจุด buy โอเคนะถามว่าใน time frame 4 ชั่วโมงเนี่ยเราจะ buy แล้วอะไรเป็น liquidity ก็นี่ไงครับ ตอนที่มันกำลังสร้างอยู่ในตอนเนี้ยมันเป็น liquidity ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วมีโอกาสที่ราคาเนี่ยจะลงมากวาดตรงนี้เสร็จปุ๊บ ผมมองว่าจุดเนี้ยอาจจะเป็นจุดที่เด้งขึ้นมาได้นะครับ มีโอกาสเด้งขึ้นมาค่อนข้างที่จะสูง แล้วค่อยมาตัดสินใจเทรดในจังหวะที่ 2 ชุดนี้นะทุกคนว่าจังหวะที่ 2 ตรงนี้มันจะขึ้นหรือมันจะลงต่อ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าตอนนี้ถ้าหากว่ามันทุบลงมาเนี่ยมันจะมีโครงสร้าง QM sell ขึ้นมานะครับพอเป็น QM sell โผล่มาเสร็จปุ๊บนะครับตรงเนี้ยพอมันเด้งขึ้นมาเนี่ยตรงนี้มันจะเป็นจุดตัดสินใจแล้วว่ามันจะเชื่อ time frame 4 ชั่วโมงที่จะขึ้นต่อ หรือว่าจะเชื่อ QM sell time frame 4 ชั่วโมงที่อยากจะลงมากันแน่นะครับ อันนี้ต้องให้เป็นจังหวะตัดสินใจใน time frame ย่อยอีกทีว่าจะขึ้นหรือว่าจะลงนะครับอันนี้ก็คือมุมมองของ time frame 4 ชั่วโมง สวัสดีพี่ไพรัตน์ด้วยนะครับแป๊บนึงนะทุกคนทีนี้ใน time frame 1 ชั่วโมงนะครับ ใน time frame 1 ชั่วโมงเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นบริเวณตรงนี้ก็เป็นพฤติกรรมเดียวกันกับ time frame 4 ชั่วโมงเลยครับว่ามันแทบจะไม่มีรายใหญ่อยู่ในตลาดเลยนะครับ มันเกิดการทิ้งไส้บนทิ้งไส้ล่างไปเรื่อยๆนะครับ เลยทำให้บริเวณตรงเนี้ยพอมันไม่มีรายใหญ่เนี่ยทุกคน พฤติกรรมของมันนะครับ เรารอให้มันมีแท่ง imbalance เนี่ยดีดออกไปในทิศทางใดทิศทางหนึ่งอย่างรุนแรงก่อนนะพอมันดีดเสร็จปุ๊บเนี่ยเราค่อยหาจังหวะ follow ตาม ถามว่าตอนนี้มันมีโครงสร้างอะไรให้เราเล่นไหมมีแค่โมเมนตัมที่ยังอยู่ฝั่ง buy นะครับ แสดงว่าราคาเนี่ยมีโอกาสที่จะขึ้นมาอยู่ ถ้าหากว่ามันขึ้นมานะครับ บริเวณตรงนี้มันจะกลายเป็นยก high ยก low ไปเรื่อยๆแบบนี้ใช่ไหมถ้ามันขึ้นมาได้นะครับ มุมมองของ time frame 1 ชั่วโมงเนี่ยเดี๋ยวเราจะรอ buy ตรงนี้ แล้วทุกคนเห็นอะไรไหมครับว่าตรงนี้ถ้ามันขึ้นมาเนี่ยมันจะมาอยู่ใกล้กับบริเวณกลุ่มของ supply ที่เราตีกันไว้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้ามันขึ้นมาตรงนี้ก่อนเนี่ยเราจะหาจังหวะ sell มันลงมาก่อน เราจะหาจังหวะ sell มันลงมาก่อนถ้ามันมี confirm ฝั่ง sell นะครับเราจะ sell มันลงมาก่อนแล้วเราก็จะ buy จากบริเวณชุดตรงนี้ขึ้นไปตามการยก high ยก low เป็นโครงสร้างของเทรนขาขึ้นต่อไป นะครับอันนี้คือมุมมองที่เรามองว่ามันมีโอกาสที่จะขึ้น โอเคนะส่วนถ้ามันลงมานะครับมันจะกลายเป็นจุด buy เดียวกันกับ time frame 4 ชั่วโมงเลยนั่นก็คือบริเวณ demand ก้อนนี้นะครับ4946 เป็นจุด buy ที่ค่อนข้างสวยเพราะว่ามันจะมีการเคลียร์ liquidity เห็นไหมครับทุกคนชุดนี้เป็น liquidity ทั้งหมดเลย นะครับมันจะมีโอกาสลงมาเคลียร์ liquidity ตรงนี้แล้วก็ใช้ demand ก้อนเนี้ยเป็นตัว buy ขึ้นมาแล้วก็เหมือนที่ผมบอกทุกคนตรงนี้ buy ขึ้นมานะครับจังหวะแรกเนี่ย buy ขึ้นมาจังหวะที่2เป็นจังหวะตัดสินใจว่าจะขึ้นหรือว่าจะลง นะครับก็ หลักๆแล้วให้รอ buy จากบริเวณ demand ก้อนนี้นะครับ โอเค ภาพใหญ่ก็น่าจะครบแล้ว <laughs> คือภาพใหญ่เนี่ยรอ sell ข้างบนตรงนี้นะครับ กับรอ buy ชุดข้างล่างตรงนี้จะเป็นจุดที่เราจะรอเข้าออเดอร์ โอเคนะ ทีนี้เสร็จแล้วใช่ไหมภาพใหญ่ได้เท่านี้เลยเดี๋ยวทีนี้เราไปดูใน time frame 15 นาทีใน time frame เล็กกันว่าเราจะรอเทรดที่ไหนได้บ้าง นะครับเราจะรอเทรดที่ไหนได้บ้าง 15 นาทีนะครับ ตรงนี้กราฟขาดเหรอ อ๋อจะมี supply อยู่ตรงนี้ใช่ไหมอ่ะโอเค ตรงนี้จะเป็น supply นะครับ1ก้อน ตรงนี้เป็น supply 1ก้อน และตรงนี้เป็น liquidity นะครับตรงนี้เป็น liquidity และชุดนี้มีโครงสร้าง QM sell อยู่ เพราะฉะนั้นแล้วตรงนี้นะครับผมมองว่า มีโอกาสที่ราคามันจะลงมาจากตรงนี้นะ มีโอกาสที่ราคาจะลงมาจากบริเวณ 80 ตรงนี้ นะครับมี liquidity สร้างอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับก็น่าจะได้ sell ลงมาจากตรงนี้แหละก็ภาคบ่ายนะผมมองว่ารอ confirm sell ที่ supply ก้อนนี้นะครับน่าจะมี confirm ให้เราได้ sell กันถ้าไม่มีทุกคนตรงนี้ให้ปล่อยนะเพราะว่าราคามันมีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นมานะครับตรงนี้ให้รอ confirm sell ดีๆเลยแถวๆ80นะครับ โอเคอันนี้รอ confirm M1 นะถ้าไม่มี confirm M1 ก็ปล่อย น่าจะประมาณนี้ นะครับ โอเคครับวันนี้ก็ไปแล้ว <laughs> พี่เต้มาปุ๊บไปเลย <laughs> โอเคครับไปแล้วครับเดี๋ยวเจอกันใหม่วันจันทร์นะครับสำหรับพรุ่งนี้ก็เป็นคุณแหม่มมาใครที่เป็น FC คุณแหม่มก็มาให้กำลังใจคุณแหม่มได้นะครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ